5 4 3 2จริงๆต้องให้เครดิตเพื่อนร่วมทีมทุกคนแต่ถ้าจะสักคนหนึ่งที่เซฟได้มันก็ต้องตองนะ
ครับ <laughs> ก็พยายามทำเต็มที่ครับแล้วก็คือขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนมากจริงๆคือ วันนี้พวกเราทุกคนก็คือใส่กันเต็มที่ใส่กันเกินร้อยอยู่แล้วแล้วก็พยายามเนี่ยสู้อย่างสุดความสามารถครับผม
วินาทีที่เซฟจุดโทษตอนนั้นนึกอะไรฮะ
คือพยายามมีสมาธิกับมันให้มากที่สุดครับผมแล้วก็ คือก็ต้องดูในจังหวะที่เขาจะยิงในจังหวะสุดท้ายก็มันก็โชคดีด้วยที่ยิงแล้วมันติดขาครับ
ตอนที่เป็นรองเหลือ9คนนะฮะตอนนั้นคิดยังไงบ้างครับทีมเราฮะต้องอาศัยสามัคคีนะ
ใช่ครับคือเราต้องยอมเหนื่อยเพิ่มครับคือจังหวะนั้นเราออกไปหนึ่งคนแล้วก็ เราก็ต้องพยายามที่จะมีสมาธิกับเกมรับให้มากที่สุดเพราะว่าเขามีตัวมากกว่าเราแล้วเขาจังหวะเขาขึ้นมาเนี่ยเขาขึ้นมาเยอะกว่าเราคือเราก็ต้องพยายามมีสมาธิให้มากที่สุด
ยัง17แต้มเหมือนเดิมนะ
ฮะก็ยังดีที่เรายังรักษาระยะห่างของเขาไปได้ครับผมแล้วก็คือแบบนี้ผมคิดว่าเสมอไม่เสียหายคือผมคิดว่าเกมนี้โอเคสำหรับเราแล้วก็คือยังไงขอบคุณกองเชียร์ทุกคนจริงๆฮะ
2 วันติด
ใช่ครับผมคือเมื่อวานมาแล้วทีหนึ่งเมื่อวานมาเยอะมากแล้วก็กลับไปเพราะว่าฝนตกหนักไม่สามารถแข่งได้ก็วันนี้ก็ยังมากันเต็มอาจารย์เต็มความจุอยู่เหมือนเดิมขอบคุณจริงๆครับไม่ว่าฝนจะตกไม่ว่าจะตกแรงตกเบาขนาดไหนทุกคนผมมองว่าเป็นอัศจรรย์เนี่ยคือยังอยู่ยังยืนเชียร์กันอยู่เลยก็คือขอบคุณมากจริงๆก็คือถ้าไม่มีทุกคนวันนี้พวกเราเสมอไม่ได้แน่นอนครับผมคือผมคิดว่าถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยเราแพ้แน่วันนี้
ครับผมเจอกันที่ท่าเรือนะการท่าเรือ
ขอบคุณครับ ใช่ครับวันพุธก็ไปเยือนท่าเรือครับในบอลโตโยต้าครับผมก็เป็นเกมที่ใหญ่อีกเกมหนึ่งก็ยังไงก็อยากจะฝากแฟนบอลทุกคนใครว่างใครมีเวลาก็ตามไปเชียร์ที่สนามท่าเรือครับผมขอบคุณครับ
ลองเตะแนวอะไร